สวัสดีค่ะ นี่คือที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ วันนี้กลับมารายงานตัวนะคะ เมื่อวานไปสังเกตการณ์การประชุมเวทีระดับนานาชาติว่าด้วยกระบวนการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ตอบโจทย์ตั้งวงพูดคุยมาหลายวงค่ะ และวันนี้จะเริ่มด้วยการพูดคุยกับนักวิชาการ2ท่านนะคะ ที่ศึกษาในพื้นที่จริง ๆ เรื่องแนวทางแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เริ่มต้นกันที่การตรวจสอบการใช้งบประมาณจัดซื้อครุภัณฑ์ที่ระดับอำเภอจังหวัดน่านกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ที่นี่ไทย PBS ได้นำเสนอรายงานไปแล้ว กับโครงการที่ตั้งข้อสังเกตว่าใช้งบประมาณสูงถึง 17 ล้านบาทค่ะ วันนี้ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ เห็นเรื่องความแตกต่างทั้งเรื่องของราคาและประสิทธิภาพของอุปกรณ์ ตรวจสอบเพิ่มเติมไปที่ 2 บริษัทที่จัดซื้อให้กับระดับอำเภอของจังหวัดน่านด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณธิดารัตน์สินปักษาค่ะ
เอกสารใบกำกับภาษีโครงการจัดซื้อครุภัณฑ์การศึกษา ครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์และครุภัณฑ์อื่นๆ ตามโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนระดับอำเภอจังหวัดน่าน ตามสัญญาวันที่ 17 มิถุนายน ปี 2554 มีข้อตกลงในสัญญาเป็นผู้ขายครุภัณฑ์ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน สั่งจ่ายยอดเงินตามใบกำกับภาษีนี้คือ 9,980,000 บาท มีรายละเอียดจัดซื้อประกอบด้วยชุดคอมพิวเตอร์ทัชสกรีนอีบุ๊กชุดโปรแกรมเกมเพื่อการเรียนรู้ระบบมัลติทัชและครุภัณฑ์การเรียนรู้อื่นๆ เมื่อตรวจสอบที่ตั้งพบว่าบริษัทโอโซนสมาร์ทจำกัด ตามเอกสารใบกำกับภาษี อยู่ที่ถนนบอนสตรีทอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เป็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น ด้านหน้ามีชื่อบริษัท 3 บริษัท ระบุเป็นที่อยู่เดียวกัน
หนูมาจากไทย PBS จะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง บริษัทนี้ที่ส่งของไปให้กับอบจน่านนะคะ
เมื่อทีมข่าวติดต่อเพื่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทโอโซนสมาร์ทจำกัด พนักงานแนะนำให้ติดต่อเพื่อพูดคุยกับนายสมัครพรหมวาทกรรมการบริษัทชี้แจงในเบื้องต้นว่า สาเหตุที่สินค้าแพงเนื่องจากต้องจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมและเป็นซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์พร้อมกับยอมรับว่าก่อนหน้านี้ได้รับรายงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ว่าหน้าจอของคอมพิวเตอร์ทัชสกรีนอีบุ๊กใช้งานไม่ได้ และชุดโปรแกรมเกมเพื่อการเรียนรู้ระบบมัลติทัชกระแสไฟฟ้าไม่เข้าเครื่องสำรองไฟขณะนี้ครุภัณฑ์บางส่วนอยู่ระหว่างดำเนินการซ่อม อีกบริษัทที่เป็นผู้จำหน่ายสินค้าให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน ตามโครงการพัฒนาปรับปรุงห้องสมุด คือบริษัท Life and Learn Technology จำกัด ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านพัดสอน2ถนนเลียบคลอง 3 จังหวัดปทุมธานี เมื่อทีมข่าวขอสอบถามเรื่องครุภัณฑ์โครงการปรับปรุงห้องสมุด เจ้าหน้าที่ของบริษัทปฏิเสธการบันทึกภาพภายในบริษัท
จากไทย PBS พอดีว่าจะมาสอบถามเกี่ยวกับว่าบริษัทอะค่ะ มีการจัดส่งอุปกรณ์ไปให้กับห้องสมุดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ประสานงานให้พูดคุยกับนายเต็มสิทธิ์ธีรวิโรจน์กรรมการบริษัทชี้แจงเบื้องต้นถึงราคาครุภัณฑ์บางรายการที่สูงกว่าราคาทั่วไปว่าเพราะสั่งซื้อสินค้าจากผู้ขายมาอีกทอดหนึ่งจึงต้องปรับราคาสินค้าขึ้นแต่ประเด็นอื่นจะขอชี้แจงในภายหลัง โครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนระดับอำเภอจังหวัดน่านใช้งบประมาณตามข้อบัญญัติรายจ่ายประจำปี 2554 เพื่อปรับปรุงห้องสมุด 14 แห่งใช้งบประมาณทั้งหมดเกือบ 17 ล้านบาทผ่านการประกวดราคาซื้อด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-auction ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านได้ทำสัญญาและสั่งซื้อครุภัณฑ์จากบริษัท Life and Learn Technology จำกัดและบริษัทโอโซนสมาร์ทจำกัด ขณะนี้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินกำลังตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดของโครงการนี้เพื่อหาข้อมูลผู้เกี่ยวข้องและเงื่อนไขการจัดซื้อหลังจากมีข้อมูลความแตกต่างด้านราคาเช่นชั้นวางหนังสือสำหรับเด็กลายหมีภูจัดซื้อตัวละ 24,000 บาทแต่หากเปรียบเทียบราคาจากเว็บไซต์ furniturepoo.com ตู้ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันราคาประกาศขายทั่วไปอยู่ที่ตู้ละไม่เกิน 2,900 บาท ไม่ต่างจากโต๊ะอ่านหนังสือแบบนั่งพื้นสำหรับเด็กราคาถึง 5,000 บาทต่อโต๊ะ1ตัวแต่เมื่อเทียบราคาจากเว็บไซต์ขายเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปโต๊ะญี่ปุ่นแบบเดียวกันหรือแบบแฟนซีขายราคาส่งเพียงตัวละ 205 บาท ส่วนชุดคอมพิวเตอร์แบบ multi-touch เพื่อการเรียนรู้ราคา 628,000 บาทจัดซื้อแจกจ่ายห้องสมุด 10 แห่งปัจจุบันบางเครื่องใช้งานไม่ได้และชุดคอมพิวเตอร์ทัชสกรีนอีบุ๊กใช้เพื่อสืบค้นหนังสือในห้องสมุดมีหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบสัมผัสราคาเครื่องละ 280,000 บาทจัดซื้อแจกจ่ายให้ห้องสมุด 10 แห่งในจังหวัดน่านปัจจุบันสำรวจพบว่าใช้งานไม่ได้ตามประสิทธิภาพบางแห่งเครื่องเสียต้องส่งไปซ่อมทั้งที่ใช้งานไม่ครบปี